จ่ายแพงมากบางทีเป็นแสน บางคนก็รู้สึกว่าบางทีมันเยอะไป เพื่อนๆหลายคนที่แบบเหมือนทำงานพิธีกรผู้ประกาศข่าวเนี่ยเขาจะติดตรงบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะอันเนี้ยมันบางทีมันแพงไปหรือเปล่า
ได้ลองเข้าไปปรึกษาคุณหมอค่ะ หลาย ๆ ที่เลย บางที่ก็โอ้โหแสนสองแสนสามนู่นนี่นั่นเลย ก็คือแบบค่อนข้างแพงมาก
ก็ต้องเลือกดูก่อนค่ะว่าถ้าเราจ่ายแพงเนี่ย ผลลัพธ์เป็นยังไงกับที่เราสามารถลดราคามาได้เกือบครึ่งเนี่ยผลลัพธ์แตกต่างกันไหมหรือว่าเหมือนกันอุปกรณ์เป็นยังไงบ้างก็นำมาเปรียบเทียบอะค่ะสรุปแล้วก็คือผลลัพธ์เหมือนกันราคาถูกกว่าค่ะก็เลยตัดสินใจจัดฟันกับเซนยุมค่ะ
ค่าใช้จ่ายก็คือเขาบอกว่าแบรนด์นี้กับ Zenyum เนี่ย คุณภาพเท่ากันเลย แต่ว่าราคาเนี่ยต่างกันมาก
ไม่ว่าแบบคุณจะมีปัญหาเรื่องฟันแบบไหนใช่ไหมคะ ก็คือการจัดฟันราคาเดียวอย่างของส้มถ้าจำไม่ผิดประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน เอ็กซ์ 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 นะคะ แล้วก็ผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนค่ะ
ไม่ต้องลังเลแล้วกับราคานี้ราคาที่ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับก็จัดเลยนะครับ